อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรคะ
อิสราเอลจ้ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ TOSCANA valley นะคะ เป็นหอเอนเมืองปิซ่านะ ทางที่จะไปวังน้ำเขียวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปทางเดิม เพราะว่าไปทางนี้มันจะไปวังน้ำเขียวแล้วมันเหมือนจะไม่มีอะไรให้เรากินแล้วนะ ตอนนี้เราก็แวะซื้อ แวะซื้อแก้วมังกรนะ ลูกสีเหลืองทองเขาบอกเป็นพันธุ์อิสราเอล เราก็แบบไม่เคยเจอนะ แต่แบบอร่อยหอมนะ เราก็เลยจัดมาสองโลนะ นี่ค่ะข้างหลังเรา รถแบบแวะถ่ายรูปกันเต็มเลยค่ะ ฝนตกนะ เนี่ยฝนกำลังตกเลยค่ะ
ในระหว่างนี้นะคะเราก็ได้ทำการแยกย้ายกันไปถ่ายรูปตามมุมต่างๆที่เราชอบนะคะ ก็ได้รูปมาฝากเพื่อนๆนิดหน่อยนะคะ ไปดูกันเลย
ฝนกำลังตก
นี้เราก็ลากันไปด้วยภาพสวยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ